พิจารณาแบบรูปของจำนวนต่อไปนี้ แบบรูปที่หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า สิบหก ยี่สิบห้า สามสิบหก แบบรูปที่สอง สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด สามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบห้า จงหาจำนวนที่น้อยที่สุดที่ที่อยู่ในแบบรูปทั้งสอง แบบรูปที่หนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่งยกกำลังสอง สองยกกำลังสอง สามยกกำลังสอง สี่ยกกำลังสอง ห้ายกกำลังสอง หกยกกำลังสอง เจ็ดยกกำลังสองก็จะเท่ากับ สี่สิบเก้า แปดยกกำลังสองเท่ากับ หกสิบสี่ เก้ายกกำลังสองเท่ากับ แปดสิบเอ็ด เรามาดูแบบรูปที่สอง สิบห้าบวกหกเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหกเป็น สามสิบสาม สามสิบสามบวกหกเป็น สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกหกเป็น สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกอีกหกเป็น ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดบวกอีกหกเป็น ห้าเจ็ด ห้าสิบเจ็ดบวกหกเป็น หกสิบสาม หกสิบสามบวกอีกหกเป็น หกสิบเก้า หกสิบเก้าบวกอีกหกเป็น เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าบวกอีกหกเป็น แปดสิบเอ็ด แสดงว่าเลขที่เท่ากันก็จะเป็นเลข แปดสิบเอ็ด แสดงว่าข้อนี้ตอบ แปดสิบเอ็ด นะคะ